ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆเรามาตกปลากันอีกแล้ว ตกปลาทรายหมายเดิมครับหมายกูโบ ช่วงน้ำลง โอ้อากาศดีมากวันนี้ช่วงบ่ายวันนี้ จะมาลองสักชั่วโมง ฆ่าเวลา จับเดินไปดูหมายกันครับ นี่ครับหมายประจำของเราตรงนี้ครับที่มีต้นมะพร้าวล้ม กินดีนักหนาตรงนี้ วันนี้น้ำลงไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง ต้องลองดูครับ ต้องลองลุยกันเลย มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครับ
ฝนพรำยามเช้า สายลม เหน็บหนาวบนถนนมีเรื่องราว มากมาย
ครับสองตัว
เส้นทางต่างเดินให้เรา
วันนี้นะครับสองตัว
เผชิญได้เดินและก้าวไป อย่างใจหวัง ออกเดินทางตามหาให้เจอกับสิ่งที่เธอนั้นมองหามันไปกับฉัน ทำตามฝัน ลอยไปตามทางทารา เมฆบนฟ้าก็ยังคงสดใส แม้จะร้อนหรือหนาวสักเพียงใด แค่มีเธอคู่ใจก็พอแล้ว
ตัวหรือเปล่าช่วงบ่ายวันนี้ เงียบผิดปกติครับ ปลาไม่ตอดเลยช่วงบ่าย หรือว่ามันจะกินตอนเช้า
ออกไปตกปลาริมน้ำออกไปตามเสียงใจ ในป่าดงพงไพร ที่ไกลความวุ่นวายไปสุขกับชีวิตอย่าคิดให้มากมายทุกแค่เพียงกายแต่ใจฉัน มันสุขเหลือเกิน
ลองย้ายมาใต้ต้นไม้หน้าโรงแรมหน่อย ลองดู ตีปลาทรายก็ต้องอย่างเงี้ยครับเดินไปเรื่อยหาหมายหาหลุมไปเรื่อย ถ้าเจอฝูงรับรองได้ตัวแน่นอน อ๋อต้องลองไปเรื่อยครับ เดินไปเรื่อยๆ ลองดูใต้ต้นไม้นี้ก่อน ลองดูกัน ตัวเล็กครับ โดนครับโดนโดนครับโดน ปลาใส่แกงหรือเปล่า ใส่แกงหรือว่าใส่ทอด ใส่ทอดครับพร้อมขยะ ใส่ทอดไม่ใช่ใส่แกง ตัวนี้ไซแกงครับแกงจริง สองแต้มครับ แต้มแต่ปลานี้ แมวก็ปล่อยครับ ได้ปลาไซไซทอดครับตัวหนึ่ง โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนครับโดนครับโดน โดนครับโดน ได้อยู่ครับได้ตัวเรื่อยๆครับ เต็มปากเต็มคำ โอ้ตัวนี้กินดุมากครับ กินดุมาก หมายนี้เหมาะสำหรับ การ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตกปลาทรายนะครับ เหมาะมากเงียบสงบ เป็นหาดที่คน น้อยครับไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ กินโดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนตอดครับตอด มีตอดมีตอดมีตอดครับมีตอด น้าอีกท่านหนึ่งอยู่ด้านโน้นไม่รู้จะมีตัวไหมน่าจะได้เหมือนกันแหละครับแถวนี้ปลากินดีอยู่ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ กลับแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ ตอนนี้พอแค่นี้ก่อน นี่ครับผลงานของเราวันนี้ ได้ประมาณมื้อหนึ่ง